ประหยัดกว่ารถใหม่นะคะ เป็นหลักล้านเลยนะคะ ออกใหม่เนี่ย 4 ล้านกว่าค่ะ แต่ว่าวันนี้นะคะ BENZ NK ตั้งราคาพิเศษนะคะอยู่ที่ 2,690,000 บาทเท่านั้นนะคะ กับ Mercedes-Benz New CLS 220d AMG รุ่น Facelift คันนี้เลยนะคะ มาพร้อมภายนอกสีขาวค่ะ ภายในเป็นเบาะสีดำแดงนะคะ ตัวรถค่ะปีใหม่ปี 2022 ค่ะ และเลขไมล์นะคะ วิ่งน้อยมากนะคะ แค่ 19,000 กิโลเมตรเท่านั้น ต้องบอกว่าคันนี้นะคะ คือสภาพนางฟ้าเลยนะคะ มาจอดอยู่ที่นี่แล้วนะคะ ใครที่สนใจอยู่อย่ารอช้ากันเลยนะคะ คันนี้ค่ะโดดเด่นตั้งแต่ด้านหน้าเลยนะคะ กระจังหน้าของเขาค่ะจะเป็นดีไซน์ใหม่นะคะ เป็นดีไซน์ Star Pattern Grille นะคะ พร้อมกับชุดแต่ง Body Part AMG รอบคันเลยนะคะ ไฟหน้าค่ะเป็นดีไซน์สุดโฉบเฉี่ยวนะคะ ตัวนี้มาพร้อมกับระบบ LED Multi Beam นะคะ CLS นะคะที่ได้รับความนิยมค่ะ เพราะว่าเป็นรถซีดานทรงสปอร์ตนะคะ จะมีความสปอร์ตแบบนี้เลยนะคะ เป็นดีไซน์คูเป้ค่ะ หลังคาของเขานะคะ จะมีความลาดเอียงจรดฝาท้ายกระโปรงแบบนี้นะคะ แต่คงความสะดวกสบายในการใช้งานแบบ 4 ประตูนะคะ ตัวนี้กระจก frameless นะคะ หรือว่ากระจกไร้ขอบแบบนี้นะคะ ด้านบนค่ะหลังคาเป็นสีดำนะคะ มาพร้อมกับหลังคา Sunroof ค่ะ ที่สามารถเปิดปิดได้ด้วยระบบไฟฟ้าอีกด้วยนะคะ คันนี้นะคะมาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซลสุดประหยัดค่ะ ขนาด 2.0 ลิตรนะคะ ให้พละกำลังแรงม้าอยู่ที่ 194 แรงม้าเลย อัตราสิ้นเปลืองโดยเฉลี่ยถือว่าประหยัดเลยทีเดียวนะคะ อยู่ที่ประมาณ 14-16 กิโลเมตรต่อลิตรค่ะ แล้วก็คันนี้ค่ะด้านหลังนะคะ มาพร้อมกับ ducktail ค่ะ สอดรับกับ diffuser แบบปลายท่อคู่อีกด้วยนะคะ มาพร้อมกับระบบฝาท้ายไฟฟ้านะคะ หรือว่าระบบ hand face ค่ะ เพียงแค่เราสอดเท้าเข้าไปแบบนี้นะคะ ฝาท้ายก็จะเปิดให้เราแบบอัตโนมัติเลยนะคะสำหรับช่องเก็บสัมภาระก็ถือว่าทำได้ดีเลยนะคะ สามารถเก็บกระเป๋าใบใหญ่ๆเนี่ยได้ 1-2 ใบเลยทีเดียวนะคะ ใครนะคะที่กำลังมองหารถสวยๆ ราคาดีๆ อยู่มาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซลสุดประหยัดนะคะ ห้ามพลาดกับคันนี้เลยรีบสแกน QR Code นะคะ มุมขวามือของชมตอนนี้ได้เลยนะคะ หรือว่าถ้ายังไม่ถูกใจรถคันนี้ค่ะ เราก็ยังมีรถคันอื่นๆให้เลือกนะคะ สามารถเข้าไปที่เว็บไซต์ของเราได้ www.benzk.com มีรถสวยๆให้เลือกทุกรุ่นทุกคลาสกันเลยค่ะ ตัวนี้ค่ะมาพร้อมกับเบาะทรงสปอร์ตนะคะ เป็นเบาะหนัง Nappa ค่ะ สีก็จะเป็น two-tone สีดำตัดกับสีแดงแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ยังมาพร้อมกับฟังก์ชันที่ครบครันอีกด้วยนะคะ เสริมบรรยากาศภายในห้องโดยสารนะคะ ด้วยไฟ Ambient Light ค่ะ ที่สามารถปรับได้ถึง 64 เฉดสีเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็ตัวนี้ค่ะหน้าจอของเขานะคะ ก็จะมีขนาดใหญ่เลยค่ะ แล้วก็ Dynamic Select คันนี้นะคะ ให้มา 5 รูปแบบค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Eco Comfort Sport Sport Plus แล้วก็ Individual นะคะ ตัวนี้ก็มีระบบ Parking Pilot มาให้นะคะ กล้อง 360 องศานะคะ มองเห็นได้รอบคันเลยทีเดียว พวงมาลัยนะคะ เป็น 3 ก้านท้ายตัดดีไซน์ใหม่ค่ะ ซึ่งก็จะเป็นตัว touch control นะคะ ก็จะเป็นสี Black Piano แบบนี้นะคะ เป็นก้านๆแบบนี้เลยนะคะ เป็นดีไซน์ใหม่แล้วก็ด้านหน้านะคะ ก็จะเป็นแบบ fully digital แล้วนะคะ กับเลขไมล์ที่น้อยมากๆค่ะ อยู่ที่ 19,000 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ ด้านข้างของเมย์นะคะ มาพร้อมกับเครื่องเสียง Burmester Surround Sound System นะคะ และสำหรับด้านหลังของตัว CLS นะคะ แม้ว่าเขาเป็นทรงคูเป้ค่ะ พื้นที่จะถูกตัดทอนไปเล็กน้อยนะคะ แต่ว่าก็สามารถใช้งานได้จริงนะคะ ด้านหลังค่ะนั่งได้ 3 ที่นั่งหรือว่าถ้าเราจะพับพนักวางแขนตรงนี้นะคะ ตรงนี้ก็จะมีที่วางแก้วน้ำ2ช่องนะคะ แล้วก็ที่เก็บของนะคะ รวมถึงแอร์ด้านหลังก็มีมาให้ด้วยนะคะสำหรับใครนะคะที่สนใจรถเครื่องยนต์ดีเซลสุดประหยัดรุ่นใหม่ไมล์น้อยราคาดีๆอยู่นะคะ ไม่ควรพลาดกับคันนี้เลยค่ะ ในราคาเพียงแค่ 2,690,000 บาทนะคะ ได้ขับ New CLS 220D AMG รุ่น Facelift นะคะ มาพร้อมกับสีขาวภายในเป็นเบาะสีดำแดงนะคะ กับเลขไมล์ที่วิ่งน้อยสุดๆค่ะเพียงแค่ 19,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ ใครที่กำลังมองหารถเครื่องยนต์ดีเซลสุดประหยัดสปอร์ตคูเป้ราคาดีๆอยู่ ไม่ควรพลาดกันเลยค่ะ สวยหรูคู่ความประหยัดในราคาเบาๆ ในราคาเพียงแค่ 2,690,000 บาทนะคะ ได้ขับ Mercedes-Benz CLS 220D AMG รุ่น Facelift คันนี้ไปได้เลยนะคะ แถมคันนี้ค่ะเลขไมล์วิ่งน้อยสุดๆนะคะเพียงแค่ 19,000 กิโลเมตรเท่านั้นเอง ใครที่กำลังมองหาอยู่ห้ามพลาดกันเลยนะคะ มาที่เบนซ์เคที่เดียวจบครบทุกความต้องการเลยค่ะสำหรับวันนี้แม่ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ